ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเมตตา โปรดกรุณา ฟังคำวิงวอน
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 32 เทศกาลธรรมดา ปี B วันนี้เราจะได้รับฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนที่ทรงสั่งสอนว่า จงระวังบรรดาธรรมาจารย์ที่ชอบสวมเสื้อยาวเดินไปมา พอใจให้คนทั้งหลายคำนับตามลานสาธารณะ พอใจนั่งแถวหน้าในศาลธรรม พอใจนั่งที่หัวโต๊ะในงานเลี้ยง คนพวกนี้กินบ้านของหญิงม่ายและอธิษฐานภาวนายืดยาวเพื่อให้คนมอง คนเหล่านี้จะรับโทษหนักกว่าผู้อื่น ขณะที่พระองค์ประทับนั่งตรงหน้าตู้ทาน ทอดพระเนตรเห็นประชาชนใส่เงินลงในตู้ทาน คนมั่งมีหลายคนใส่เงินจำนวนมาก หญิงม่ายยากจนคนหนึ่งเข้ามา เอาเหรียญทองแดง2 เหรียญใส่ลงในตู้ทาน พระองค์จึงทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามาตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้ ได้ทำทานมากกว่าทุกคนที่ได้ใส่เงินลงในตู้ทาน เพราะทุกคนเอาเงินที่เหลือใช้มาทำทาน แต่หญิงคนนี้ขัดสนอยู่แล้ว ยังนำเงินทั้งหมด นำทุกอย่างที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาทำทาน พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ในช่วงระหว่างนี้พระวาจาของพระเจ้าหรือคำสอนของพระเยซูเจ้านั้น จะมุ่งสู่ประเด็นในเรื่องของความสุภาพถ่อมตนเป็นสำคัญ เหตุเพราะความสุภาพถ่อมตนเป็นเสมือนสารตั้งต้นของพฤติกรรมดีที่พึงประสงค์ในชีวิตของทุกๆคน ซึ่งสวนทางกับความหยิ่งจองหอง การดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ก็เป็นสารตั้งต้นของความชั่วอื่นๆเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักคำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้คัดมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก บทที่ 12 ข้อ 38 ถึง 44 เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าตำหนิพฤติกรรมของธรรมาจารย์และฟาริสีบางคนที่แสดงออกเช่น ชอบสวมเสื้อยาวเดินไปมา พอใจให้คนทั้งหลายคำนับตามลานสาธารณะ พอใจนั่งแถวหน้าในศาลธรรม พอใจนั่งหัวโต๊ะในงานเลี้ยงเอาเปรียบหญิงม่ายภาวนายืดยาวเพื่อให้คนมอง นั่นก็หมายความว่า ธรรมาจารย์เหล่านี้แสดงพฤติกรรมตบตาเสแสร้งแสวงหาการยอมรับในสังคม ต้องการลาภยศสรรเสริญเยินยอ ต้องการเป็นที่หนึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจเอาเปรียบผู้ต่ำต้อยยากจน ชอบขี้อวดคุยโตและไม่จริงใจกับผู้อื่น พี่น้องที่รักพวกเราหลายๆคน อาจได้นำเอาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ตามแบบอย่างของธรรมจารย์เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจนเคยชินแล้วก็เป็นได้ เช่น 1. แสร้งทำตนให้ดูศักดิ์สิทธิ์มีบารมีแต่การกระทำดังกล่าวขาดความจริงใจ และมีเจตนาเพียงเพื่อแสดงตนให้คนอื่นยกย่องเป็นคนหน้าซื่อใจคด 2. ละเลยความยุติธรรมและเมตตา อาจทำความดีเพียงเล็กน้อยให้ดูดี แต่ละเลยความยุติธรรมความเมตตาและความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์ 3. เรียกร้องแสวงหาการยอมรับและตำแหน่งในสังคม ต้องการให้ผู้อื่นยกย่องเชิดชูเสนอตัวทุกวิถีทางที่จะเป็นที่หนึ่งโดยไม่คำนึงถึงการเอาเปรียบข่มเหงผู้อื่น 4. เอาเปรียบผู้อื่นในการใช้ชีวิต เป็นคนหัวหมอเห็นแก่ตัวรับชอบแต่ไม่รับผิด เป็นคนประเภททำบุญเอาหน้าภาวนากันตายเป็นคนหลอกลวง 5. เสแสร้งในการทำความดีเพื่อให้คนอื่นและสังคมได้เห็น แต่ไม่ได้ทำด้วยความจริงใจ เช่น การบริจาคทำบุญที่มีจุดประสงค์แอบแฝง ซึ่งพระเยซูเจ้าเปรียบเทียบคนเหล่านี้ว่า เป็นเหมือนหลุมฝังศพที่ฉาบขาวภายนอกแต่ภายในเต็มไปด้วยซากศพและสิ่งไม่สะอาด ในมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 27 พี่น้องที่รักด้วยความสุภาพถ่อมตน ไม่จองหองไม่อวดดีไม่อวดรู้ไม่อวดเก่ง เป็นคุณสมบัติที่พวกเราน่าจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เราดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างให้ดีที่สุดเมื่อยังมีเวลาและโอกาส ให้ความจริงใจและเมตตาต่อทุกคนเถิด นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกันอยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครองอยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทางอยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนจากคุณพ่อชวริตสาสาย